สวัสดีครับ พบกับผมเถ้าแก่หน่อง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องคำถามยอดฮิต เปิดร้านทุกอย่าง 20 บาท ลงทุนเท่าไหร่ดี เดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเดิมละ ปัจจุบันเนี่ย ร้านทุกอย่าง 20 บาทอ่ะมันถ้าเราจะเปิดอ่ะมันไม่ได้เป็นร้านแรก เป็นที่แรกอีกต่อไปแล้ว มันจะเป็นร้านลำดับที่ 2 3 4 5 แล้วแต่ละทำเลเลย ซึ่งมันมีผลต่อการลงทุนทั้งสิ้น ถ้าร้านยิ่งเยอะ สมมุติชุมชนหนึ่ง มีคนอยู่1,000 คน มีร้านอยู่3 ร้าน และถ้าคุณจะเปิดใหม่ มันก็ไม่มีลูกค้าที่ใหม่ๆมาซื้ออยู่แล้ว คุณก็ต้องไปแชร์ ลูกค้ากับร้านเดิมๆ ที่เขาเปิดขายอยู่แล้ว แล้วถ้าคุณเปิดร้านใหม่ ต้องไปแย่งลูกค้า คุณคิดว่า ร้านคุณน่ะ มีอะไรพิเศษเด่นกว่าเขาดีกว่าเขา ที่จะดึงลูกค้ามาหาคุณได้หรือเปล่า ถ้าจะทำให้ดีให้เด่นให้เจ๋ง มันก็เกี่ยวกับเรื่องของงบการลงทุน ถ้าคุณยิ่งพร้อมก็ดี แต่ถ้าคุณไม่พร้อม ก็ต้องดูว่า ในทำเลที่คุณเปิดเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดคุยว่า ถ้าคุณมีงบอยู่ 70,000 90,000 100,000 150,000 200,000 300,000 ลงทุนได้ไหม งบที่ผมกล่าวมาทั้งหลายเนี่ยถ้าคุณอยากจะเปิดเนี่ย ในทำเลที่คุณอยู่เนี่ย ผมมีรายละเอียดให้คุณพิจารณาคร่าวๆก่อนเริ่มต้นเลยนะครับ ข้อที่ 1 ทำเลที่คุณจะเปิดหรือย่านที่คุณจะเปิดมีร้านที่ขายสินค้าทุกอย่าง 20 บาท ทั้งหมดกี่ร้าน คือถ้าไม่มีเลย 50,000 70,000 ก็เปิดได้ แต่ถ้าเกิดเขามีอยู่แล้ว มีอยู่ 3 ที่ มีอยู่ 4 ล้าน ถ้างบน้อยๆคุณเปิดมา คุณก็ไม่น่ารอด สินค้าไม่ครบของน้อย ไม่มีเหตุผลอะไรที่ลูกค้าจะต้องมาซื้อร้านคุณ ถ้าคุณเป็นคนซื้อ คุณจะไปซื้อไหมล่ะ ก็ต้องถามตัวเอง อันนั้นแหละคือคำตอบ อันนี้คือข้อที่ 1 ทีนี้พอข้อที่ 1 เราดูแล้วมีกี่ร้าน มันก็จะมาถึงข้อที่ 2 แต่ละร้านนะพื้นที่ ที่เขาขายเนี่ยขนาดใหญ่เท่าไหร่ เขาเป็นเพิงไหม เป็นแผงไหม เป็นตึกอาคารพาณิชย์1คูหาไหม 2 คูหาไหม อันนี้ต้องดูแล้ว ว่า ร้านที่มีอยู่แต่ละที่ ขนาดใหญ่เท่าไหร่ ยิ่งมีร้านที่ใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเราลงทุนน้อยๆ โอกาสที่เราจะขายดีนี่ยาก ลูกค้าชอบไปร้านที่ใหญ่ ของครบของเยอะ แต่ถ้าเกิดร้านเขาใหญ่ของไม่ครบของไม่เยอะก็เป็นโอกาสของเรา เพราะบางครั้งร้านใหญ่ก็ไม่ใช่ว่า จะของเยอะของครบ เพราะว่าอาจจะซื้อของไม่เก่งบริการไม่ดี มันก็มีตัวแปรที่เราจะสอดแทรกเข้าไปที่จะเปิดร้านแล้วก็ขายได้ แต่ อย่างน้อยๆถ้าเราเปิดเล็กๆ แล้วเขาเปิด2ห้องก็จะเหนื่อย อย่างน้อยสักของเขาไม่เยอะเราเปิด1ห้องของแน่นๆสวยๆน่ารัก สู้ได้ทำได้ คนก็จะชอบ บริการดีกว่า ของใหม่กว่า สินค้าหมุนเวียนเร็วกว่า ของน่ารักน่ารักเยอะเพียบ อย่างเงี้ยทำได้ มันก็จะมีเทคนิคมีรายละเอียดอีกต่างๆอีกหลายอย่าง แต่ว่าวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องงบเปิดร้านก่อนง่ายๆ ในข้อที่2 ข้อที่3 ทำเล สมมติเขาร้านใหญ่2ห้องทำเลไม่ดี ของไม่แน่นมากของเราทำเลดี1ห้อง อยู่ในทำเลจุดที่คนสัญจรด้วย ลงของได้พร้อมแน่น อันนี้ก็เปิดได้ เพราะฉะนั้นทำเลก็มีผล บางครั้งลูกค้าก็เอาสะดวก ในเมื่อของเราร้านเล็กกว่าแต่ของเยอะกว่า เขาก็ไม่ไปร้านใหญ่ เพราะทำเลเราดีกว่า ผ่านแล้วก็ซื้อร้านเรา ยังไงก็ขายได้ เพราะว่าลูกค้าก็เน้นสะดวก ซื้อใกล้ซื้อสะดวก ยังไงของเยอะก็ขายได้ แต่ทำเลที่ดี ก็จะมีผลต่อการลงทุน เพราะว่าค่าเช่าก็จะแพงขึ้น คุณก็จะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นในเรื่องของเงินประกันการเช่า แล้วก็ค่าเช่ามันก็จะเพิ่มขึ้นก็จะมีผล แต่ถ้าคุณพร้อมก็เป็นเรื่องที่ดี เอาเป็นหลักๆไปก่อนเลย3ข้อที่คุณจะพิจารณาว่า คุณ ควรจะลงทุนเท่าไหร่ดี หรือคุณตั้งงบไว้ในใจอยู่แล้วว่าเท่าไหร่ แล้วคุณก็ลองไป คิดคำนวณตามที่ผมบอกไปว่างบที่คุณมีเนี่ยสรุปแล้วมันพอหรือว่ามันไม่พอ นะ แต่ถ้าเกิด ไม่มีร้านอยู่เลย ข้อที่1คุณลงเท่าไหร่ก็ได้ 79,000 วางมาลง 100,000ก็ลงได้ ไม่มีคู่แข่งคุณก็ขายได้ ขายดีแล้วค่อยเพิ่ม ค่อยขยาย แต่ปัจจุบันน่ะถ้ามีร้านอยู่แล้ว แล้วคุณลงก่อนเดี๋ยวค่อยขายดีค่อยขยาย บางคนคิดแบบเนี้ยไม่ต้องทำ ไม่ทันหรอกครับ คุณ คนมาแล้วไม่ครบวันหลังเขาก็ไม่มา แล้วคุณจะขยายร้านได้ไง เขามาครั้งเดียวเขาก็ไม่มาแล้ว ลงก็ต้องเปรี้ยงไปเลย มาแล้วโอ้โหประทับใจอย่างเงี้ย ถึงจะอยู่ได้ ขายดีอยู่ได้แน่ๆนะ ถ้าคุณเปิดได้2คูหาเนี่ยอันนี้ชัวร์เลย อย่างน้อยๆคู่แข่งมาก็เหนื่อย คุณเปิด2คูหาลงพร้อม คนที่จะมาเปิดใกล้คุณก็คง คิดแล้วคิดอีก เพราะว่าเขาก็ต้องเยอะกว่าเหนือกว่า ถ้าเขาทำได้ก็โอเค แต่ก็ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพร้อม2ห้องคุณทำไปเลย ถ้าทำเลมันดีจริงแล้วไม่ได้พื้นที่ได้1ห้องทำเลดีจริง1ห้องก็เอาได้ อัดให้แน่นไป ก็ขายได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่สำคัญก็คือ คุณจะต้องเลือกคู่ค้าที่เป็นแฟรนไชส์ ให้ได้ดี เพราะว่า บางแฟรนไชส์บอกว่าเปิดสาขาเยอะสาขาเยอะ มันก็ไม่ได้การันตีว่ามาเปิดให้คุณแล้วจะสำเร็จ นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆสำหรับทุกท่านที่อยากจะลงทุน เปิดร้านทุกอย่าง 20 บาท การเปิดร้านนั้นง่าย ไม่ยากเดี๋ยวนี้มีคนขายแฟรนไชส์เยอะแยะ ไม่ค่อยมีข้อผูกมัดไม่มีอะไร แต่ว่าเปิดแล้วเนี่ยอยู่ได้ขายดีเนี่ย ยากกว่าเดิมเยอะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ชมและช่วยไลค์ช่วยแชร์ คลิปของผมเถ้าแก่หน่องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ